สวัสดีครับ วันนี้จะให้มาดูไอ้แรดเห็นปะครับ นี่แค่ตัวเล็กๆนะ มีตัวใหญ่อยู่นะ เห็นเปล่า นี่ยังตัวเล็กอยู่นะครับ เนี่ย เห็นปะสองตัว นี่ตัวเล็กนะ มีตัวใหญ่ ยิงปลาสะพาน ถ้าบ้านผมอะครับ ฉลาด ต้องรอให้ตัวใหญ่โผล่อย่างเดียว ถ้าอยากได้ตัวใหญ่ ไปยิงตัวเล็กตัวใหญ่นี่หมด นี่ครับ ยังมีตัวใหญ่อยู่นะ เมื่อกี้ผมเห็น แต่ถ่ายไม่ทัน นี่ครับ ขึ้นมาอีกแล้ว เห็นว่า สายเกือบเกือบสองโล สองโลกว่าไม่แน่ใจ ตัวใหญ่อยู่ แต่มีตัวใหญ่กว่านี้อีก เมื่อกี้เห็น ถ่ายไม่ทัน อยากได้ตัวใหญ่ต้องใจเย็นรอนะครับ นัดเดียวโดนไม่โดน รู้เรื่อง ถ้าเจอตัวเล็กๆแบบเนี้ย ถ้าเราไปยิงอะ เดี๋ยวตัวใหญ่มันก็นี่ครับ พุ่มนุนก็มี แต่ดูตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ผมเห็นตัวใหญ่ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นอีกเปล่า แต่อย่างที่บอกแหละครับ อยากได้ตัวใหญ่ต้องใจเย็น ใจเย็นรอครับ ไปยิงตัวเล็กตัวใหญ่กันนี่หมด ถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆก็ยิงได้ครับตัวเล็ก สายช่องโลน่าจะได้ตัวนี้ มีสองตัวที่เห็น มีตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ถ่ายไม่ทัน ดูดิว่ามันจะขึ้นอีกเปล่า คลิปน่าจะยาวอะ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายใหม่ เดี๋ยวคลิปมันยาว ถ่ายให้ดูครับ